ต้นยางพาราขาดธาตุอาหารอะไร สังเกตง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ ขาดไนโตรเจนใบจะซีดเหลืองทั้งใบ โดยเฉพาะใบแก่ ต้นโตช้า กิ่งเล็ก ผลผลิตได้น้อย ต้นยางไม่ค่อยโตครับ ขาดฟอสฟอรัสใบจะออกสีม่วงแดง ก้านใบเล็ก รากไม่แข็งแรง แตกแขนงน้อย ต้นแคะน้ำยางออกน้อยครับ ขาดโพแทสเซียม ขอบใบไหม้ใบแห้งกรอบ เปลือกไม่ค่อยดี น้ำยางขาดหัวขาดท้าย กระท่อนกระแท่น เปลือกเสื่อมเร็ว อายุในการกรีดสั้น เพราะน้ำยางจะไม่ค่อยมีนะครับ ขาดแคลเซียม ใบอ่อนจะบิดงอ ขอบใบม้วน ยอดตาย เปลือกแตก รากตื้น ระบบรากไม่แข็งแรง ขาดแมกนีเซียม ใบเหลือง เป็นแถบระหว่างเส้นใบ เหลือแต่เส้นสีเขียว การสังเคราะห์แสงลดลง น้ำยางลดลง ใบแก่ร่วงเร็ว ขาดกำมะถัน ใบอ่อนซีด เหลืองทั้งใบ คล้ายๆขาดไนโตรเจนแหละครับ แต่ไม่ใช่ขาดไนโตรเจนนะครับ ใบจะไม่เขียวเข้ม โตช้า ผลผลิตน้อยครับ ขาดโบรอน ใบอ่อนจะบิดงอ เวลาแตกใบใหม่จะผิดรูป ปลายยอดตายหรือกิ่งแห้ง เปลือกไม่ค่อยเรียบ กรีดยาก น้ำยางลดลง ขาดสังกะสี ใบเล็ก สั้น แคระ แถบเป็นสีเหลือง ระหว่างเส้นใบ ยอดชะงัก แตกกิ่งน้อย ไม่ค่อยมีกิ่ง ขาดธาตุเหล็ก ใบอ่อนจะเหลืองทั้งใบ เส้นใบยังเขียว แต่โตช้า ขาดแมงกานีส เป็นจุดๆเหลือง กระจายบนใบ การสังเคราะห์แสงบกพร่อง สังเคราะห์แสงได้ไม่ค่อยดี แล้วก็อ่อนแอต่อโรคครับ ขาดทองแดง ปลายใบจะไหม้ม้วนงอ เปลือกแข็ง กรีดยาก น้ำยางออกน้อยครับ และนี่ก็คือวิธีการสังเกตยางพาราของเราว่าขาดธาตุอาหารอะไร ลองเอาไปสังเกตดูยางเรานะครับ ใครมีคำถามพิมพ์เข้ามา ใครไม่อยากพลาดคลิปสาระความรู้เรื่องยางพารา กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ